สวัสดีครับ อันนี้ ประกอบตู้นะครับผม ตู้ บี วี ช่างน็อตนะครับผมราคา เบาๆนะครับผม ราคาหลักย่านะครับตัวนี้ สีสวยๆนะครับ ตู้ช่างน็อตนะครับผมนี่ ช่างน็อตสารคามเจ้าดังนะครับผมเจ้าใหญ่เจ้าดังสารคาม สวยๆครับ สีหนาๆเลยครับ ตัวนี้เป็นสีโจตันอย่างดีนะครับ สีหนาๆเลย เป็นตู้ บี วี สิบแปด นิ้วนะครับผมใบละ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ ราคานี่ หายากครับตัวนี้ ไม้อัดภูเขานะครับ ไม้อัดตาภูเขานะครับ ซื้อง่ายขายคล่องครับยี่ห้อนี้ นะครับผม ร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผมจัดชุดเครื่องเสียง ตัวนี้เอาพร้อมดอก พี อาร์ พี อาร์ พันสองร้อย วัตต์ ที่ แปด โอห์มนะครับผม ไวสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ กระดาษเคลือบอย่างดีนะครับผมทนแรง อัดได้สบายนะครับ ดอกละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ดอกลำโพง สิบแปด นิ้ว ไวสี่นิ้วคงหล่อนะครับผม ตัวนี้สไปเดอร์สองชั้น อย่างดีนะครับ นะครับผม ประกอบจัดส่งสีใบนะครับผม พร้อมดอกสวยๆเลย เบิกใหม่ทั้งหมดนะครับผม ดอกก็ใหม่ ตู้ก็ใหม่ ครับ ไวสี่นิ้วครับผม พันสองร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้ ดอกละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สวยๆนะครับ แล้วก็วันนี้จะมีมี power เข้ามาครับผม นี่ power Watec สามพันหก วี แซด นะครับผม นี่ครับ เข้ามาทั้งหมด สิบสี่ แท่นนะครับ นี่ครับผม สามพันหก วี แซด เข้ามามีแต่แท่นสวยๆเลย สติกเกอร์ครบนะครับนี่ ตอนไหนที่กำลังหา Watec นะครับผม สอบถามมาได้ครับผม ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ตามสภาพนะครับผม สวยๆอย่างนี้ ครับผม นี่ Watec ห้าพัน มีอยู่สามแท่นนะครับผม เข้ามาสามแท่นครับผม สอบถามมาได้ครับผม ร้านมิกมิวสิก Watec ห้าพัน ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม Watec ห้าพัน ครับผม แล้วก็ สามพันหก วี แซด ทั้งหมด สิบสี่ แท่นนะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผม อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ นี่อัปเดตสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ